สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคราวนี้ผมจะเอาไก่มาให้ทุกคนกิน และผมจะให้กินดิบๆด้วย <coughs>
เอาให้เป็น
พี่โหลด TikTok มาดิ
แดกเป็ดก่อนไหมไอ้สัตว์
โอ้ หน้าพี่ยังกับ พม่ารามัน โดนน้ำกรดสาดอ่ะ
Yes.
เองจะให้พี่โหลด TikTok มาเล่น
นี่ ลง ของโคตรเยอะเลย โคตรมัน
ใครเขาจะมาตามพี่วะ นอกจากเขาไม่มาตามพี่แล้วเขายังขับไล่พี่อีก หน้าจอมืด
ตรงไหนดีพี่นี่ถามมันตรงไหนดี
ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เอง
ตามใจเลย
แล้วก็เอาตัดคลิป พับจีอะนะ ของหนู 15,000 คนอะโอ้โห ใครเขาช่างตาหามีแววไม่ไปติดตามอะไรแบบนั้นวะนะ โอ้ย มันใช้ตาหรือใช้ตีนวะนะ Oh no! พี่ผมขอไก่ตานะพี่เอ็มสุดหล่อโอ้โห กูฮึกเหิมเลย
Yes.
ฮึกเหิมเลย ตานี้กูฮึกเหิมเลยว่ะ
Okay.
หากฉันบินบินไปได้ดังนก ฉันจะบินลาบินลาไปในหน้าผากูไม่ไปกับมึงแล้วเครื่องเล่นน่ะ
อ๋อพี่ทำไงต่อเนี่ย
เดี๋ยว ไปไหนดี
กูไม่ไป
ไปไหนดีถ้า หลุมหลุม
ไปนี่ไปนี่ไปนี่
หลุมหรือถ้ำ หลุมหลุมอ่ะไปหลุมไปหลุม เฮ้ยทำไมมันบินมั่วซั่วอย่างงี้วะ
เฮ้ยมือผมมันเป็นโดนอ่ะพี่ผมโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าทำหลุมไงหลุมอยู่นี่
ขอโทษ
ได้หลุมไหน
ฟุก
เฮ้ย
รักษาตัวให้ดี
ไปไหนพี่
ตอนนี้พี่อยู่ข้างบนพี่หนาวมาก
เออตรงนี้มันทางสะดวกนะครับพี่
อ๋อทางสะดวก
เฮ้ยทางสะดวกอะไรอ่ะ
ได้ยินว่าใครกระโดด หูกูเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมมันชอบหาเรื่องอย่างนี้วะ
นั่นหูหรือ
วันไหนไม่ได้กินส้นตีนวันนั้นนอนไม่หลับหรอกฉายาปืนลั่น ไปไหนต้องได้กินตีน
Nope.
โอ้ยพี่ทำไมไม่ตามผมมาเฮ้ยเฮียแล้ว เฮ้ยช่วยกูด้วย
พี่ เรารีบบินไปหาเขาดีกว่าพี่
ไม่ต้องบินไม่ต้องบินบอท
ของดีกว่า
เฮ้ย เอา
ร้องซะไอ้นี่
กูกำลังจะแกล้งมันเลยแล้วมึงมาลัดกูทำไมวะ แล้วมึงตายกูจะไม่ช่วยมึงไอ้บองกี้ อะไรวะมันยิงอะไรของมันวะ เฮ้ย มันยิงอะไรวะ ไหนดูด้วยดิ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเอาละได้เวลาที่กูจะต้องโชว์พลังผงาดฝีมือกูบ้างแล้ว
Yes.
ให้เด็กในทีมมันดู ว่าฝีมือกูมันขนาดไหน อุณหภูมิ37องศาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิความชื้น20บาดขวายิงเพื่อหวังผลโดน ไอ้นินจา มึงอย่ามีชีวิตอยู่ต่อไปเลยไอ้เลว
เฮ้ยระเบิดตีอ่ะ
ทำไมพวกมึงชอบทำกูอายไข่ขี้หน้าวะเนี่ย
Yes.
ไป แต่ว่าน้องมันรู้ไงว่าแบบชอบแกล้งมันหยอกมันเพราะยังไงพี่ก็ต้องให้น้องยิงอยู่แล้วไป เราไปหา ที่เล่นกันดีกว่า คนเป็นพี่ก็ต้องเสียสละให้น้องอยู่แล้วใช่ปะ เดี๋ยวไปหารถก่อน
กูเป็นคนยิง
มึงเหรอ อ้าว
เออ
ทำไมชื่อไอ้นินจามันขึ้นวะ เอ้ยกูก็หลงปาระเบิดใส่แม่งอะไปหารถดิเฮ้ย
ไปไหนเนี่ย
airdrop ตกข้างหน้าข้างหน้านี่ใกล้ๆเลย W W แต่ไม่ไปหรอกเดี๋ยวหารถเอ้ยนี่เจอรถแล้ว ลงดิ ผมแชร์พี่ไป 5กลุ่ม
เฮ้ยไปรับกูด้วยนะ
กลุ่มอะไรกลุ่มยูปอนหรือเปล่า สุริยันครับขอบคุณมากครับที่แชร์ไปให้ผม5กลุ่มไม่ทราบว่ากลุ่มอะไรครับ ถ้าบอกว่ากลุ่มคนตาบอดนะ กูจะให้คนใน เพจกูไป report มึง
Okay.
พี่ว่า airdrop ตกอยู่แถวๆนี้ นี่
ผมเก็บไว้ดรอปไปแล้วเร็วโหล
ว้ายสมน้ำหน้ากูไม่ให้มึงหรอก ว้ายกูไม่โดนหรอก
เดี๋ยวโดนยิง
เฮ้ย
เฮ้ยระเบิดฟ้าใจ
โอ้ยอย่าแย่งกูอย่าแย่งกู เฮ้ยกูคิวศูนย์เองกูอายเขาไอ้เหี้ย
ขอรัดถ้ากูเล่นอยู่
กูเป็นเจ้าของ stream กูจะคิวศูนย์ไม่ได้นะเฮ้ย ฟุกขับรถให้พี่หน่อยดิ
เอา
เดี๋ยวเจอบอทกูยิงไม่ทัน
ใช่เหรอ เลือดมันล้นเลยวะ
กูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วกูจะเป็นเจ้าของ stream นะเว้ย
เฮ้ยเองขับแทนนี่มันบั๊กว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูพังอาดกูพังอาด
ไอเอ็ม เนี่ยยิงดิเนี่ย
โอ้ยคิวหนึ่งว่ะมาว่ะเฮียคนแม่งหมอบเลยไอ้เฮียเมื่อกี้กูยิงอะ
กูขับรถกระตุกเยอะ
น้องป๊อปแลแมนบอ แรงตายแรงตายได้ไหมน้องแป๊บแลเอ้ย
เฮ้ยยิง
เฮ้ยยิงยิงโอ้ยหลาน ไป มาคนละตี้กันโอ้โห
เกือบตายกู
เฮ้ย
前方に敵がいるよ。
โอเคกูดีมาแล้วอาริกาโต กูเก็บก่อนแล้วคอ เอาระเบิดกูไปแดกหน่อยไหมพวกมึง
前方に敵がいるよ。
โอ้โห โอ้โหเออมันอยู่ข้างบน เฮ้ยโอ้โหลาดกูอีกแล้ว แนวหน้าครับไม่สนแล้วจังหวะนี้จะมีหนึ่งหรือมีสองก็พร้อมบวก โอ้โหหมดตี้ครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ไปแล้วไปแล
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
้วโอ้
แป๊บนึงเอาไปด้วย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 
เดี๋ยวดิมึงช้าโอ้โหมึงเก็บของกันมาบนหลังรถปะ
โอ้ TikTok มันไม่เข้ากับหน้าพี่เลยนะเว้ยน้องทราย หน้าพี่มันน่าจะไปแบบพวก ล่าท้าผีอะไรเงี้ย พวกสับปะเหร่อมึงขำอะไรฟุกมึงอย่าเวอร์
อะไร
มึงหัวเราะกูปะเนี่ย เนี่ย
นี่ไง
เอ้ยยิงยิง
เฮ้ย
ตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียว
ไอ้นินจาไอ้เจ็ดคก
ไปแล้วนะ ผมไม่ได้ยิงรถเลย
มันมีเก็บลูกกระสุนไว้ยิงให้ใกล้รถระเบิดด้วยนะเว้ยโคตรแสบอ่ะ
มันจะหมด
กรุณาอย่าพูดคำทะลึ่งด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนทะลึ่งนะ
Yes.
ขอความร่วมมือด้วยนะครับจริงๆนะ ผมรับอะไรพวกนี้ไม่ได้จริงๆ
อืมรับไม่ได้
เฮ้ย airdrop ตกฝั่งนู้น คือผม anti พวกนี้มากเลยอะ
รับไม่ได้เลยจริง
หลายคนเขาชอบพูดเรื่องทะลึ่งกันแต่ผม ฟังดูแล้วผมรู้สึกว่า เสด็จพ่อกับเสด็จแม่เขาทรงกิ้วแน่เลยเอ้ย
ๆวันนั้นเห็น พี่ไปร้านนวดแล้วพี่เอ็ม
เฮ้ยตึกพี่มีคนว่ะน้อง ข้างหน้ามี airdrop คุยเรื่องเกม สติกับสมาธิต้องมีอย่าวอกแวกไปเรื่องอื่นเข้าใจไหม เนี่ยมึงอะ เนี่ยกูจะตายเพราะมึงไอ้พวกไอ้เวร เท่าไหร่ รู้อะไรไม่ได้เลยนะคนอย่างมึงเนี่ย ทีหลังกูจะพามึงไปไหนเนี่ย
ทุกคนอยู่กับเราอ่ะ
ใช่
คน
ขึ้นไปเอาไม้ก่อนป่ะไปเดี๋ยวกูตาม
ไปเลย
ไอ้กูเกาะสามเดี๋ยวกูนำเอง
หัวสอง ไม่ใช่
ในนี้ไม่มีอยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่ชั้นนี้ เฮ้ยมึงยิงไหนอะ เอ้า
อยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง เอาเจอแล้ว
โอ้โหเหี้ยไม่เคยได้คิวเลยว่ะ
อีกตัวหนึง ชั้นบนสุด
ชั้นบนไม่มีน้อง
มาแล้ว มันชาร์จมันชาร์จ
เฮ้ยกูออก เฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเร็ว กูไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือจากใครกูเก็บคนเดียวหมดตี้อ่ะ
แหมไอ้สัตว์ร้องอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่อยากจะคุย เมื่อกี้เสียงไอ้ฟุกเสียงไอ้ฟุกเสียงไอ้ฟุกโอ้โห
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้โหโอ้โห
ร้องมาช่วยหน่อย
เสียงไอ้ฟุกว่ะ
เอาใหญ่เลย
เสียฟอร์มมากอ่ะ
แตกปากอะลั่นแหละ
โอ้โหคนอย่างกูอะนะ ฆ่าได้อย่าไม่ได้เว้ย
แล้วก็จะมึงนั่นแหละ เมื่อกี้ใครตายระเบิดกูวะตรงเนี้ยอ๋อมีคนตายระเบิดครับผม
ไม่เล่นแล้วไอ้จังหวะนี้เอ้ย กูมีลูกกระสุนปืน flare gun
น้องไม่ยิงเหรอครับ
เออกูมี flare gun ว่ะเดี๋ยวกูยิงก่อนดีกว่า
มันเก็บไว้ทำมะเขืออะไรครับ
วู้ฮู้
前方に敵がいるよ。
ขอให้พวกมึงโผล่แค่ขนตามาให้กูเห็นเท่านั้นแหละสัตว์มึงได้ลงนรกแน่
Yes.
ไม่มีแม็กกรรมแม็กเทพกันเหรอวะไอ้พวกนี้เนี่ย
เนี่ยกล่องข้างล่างอะมี
ต้องรีบไปอ่ะ ต้องรีบไปโรงเรียน
Okay. Run.
อยู่บ้านนี้
Enemies ahead!
ละเห็นละ ใช่
บาดเจ็บสาหัส ชีพจรเต้นต่ำมาก
เออพี่โมกพี่โมก
อย่า
พี่โมกเอง
โอ้พูดซะเสียวเลย
อุ้ยเฮ้ยเหี้ยไฟมันปาไฟใส่กู
เฮ้ยระเบิด
แม่งระเบิดแม่งปาระเบิดใส่กูไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ็มเฮ้ยไอ้สองนี่
ไอ้เหี้ยแม่งปาระเบิดไฟใส่กู
อ้าว
เอา มีตรงไหนอีกวะ
เอ็ม
ฟุกออกหน้าต่างนี้ช่วยพี่ได้นะ มันเข้ามาใกล้แล้ว
มันมาข้างหลังเลย
โอเค วันนี้กูขอเติมเลือดก่อน
มันปาระเบิดมา
เจอเกาะแล้ว
ไอ้เหี้ยเกาะหมดว่ะ สวย
เราอยู่ในนอกวงนะเนี่ย เฮ้ยอย่าลงไป โดน มึงยิงจากไหนของมึงวะ อ๋อเจอแล้ว โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ ปืนลั่น number one
อะไรวะ ใครวะ
ไก่มาแล้วครับคนดูทุกคน20คนครับขอหัวใจรัวๆหน่อยครับ ฮัลโหล ฮัลโหลคนดูฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหลคนดูครับขอหัวใจรัวๆหน่อยครับ <coughs> เมื่อยเมื่อยวะให้ ขอหัวใจรัวๆหน่อยได้ไหมครับ นะครับ จัดให้หน่อยครับหัวใจเข้าใจได้ผิดปะไม่ใช่โกรธ